สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ท่านใดที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมเฉพาะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรสายดนนะคะท่านผู้ชมจะเป็นสูตรฟ้าแม่ตานะท่านผู้ชมนะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะหรือว่าสูตรนี้ค่ะจะเป็น2ตัวบนแค่2เม็ดเองนะคะท่านผู้ชม พี่ช้างจะขออธิบายสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนหลัก10บนนี้พี่ช้างจะคำนวณให้ดูค่ะแต่ส่วนหลักหน่วยบนนี้พี่ช้างยังไม่บอกนะคะเพราะว่าเขามีแค่เม็ดเดียวเองนะคะขอให้เขาออกก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันหรือว่าเดี๋ยวเราค่อยมาบอกอีกทีนะคะท่านผู้ชม หาว่าท่านใดที่เชื่อใจว่าพี่ช้าง มีที่ไปที่มาแน่นอนนะคะก็เอานำไปใช้เลยนะคะหากว่าท่านใดที่ไม่เชื่อใจก็ไม่ต้องเอาไปใช้นะคะท่านผู้ชม ลองมาดูการคำนวณกันค่ะ นี่จะเป็น หลักร้อยบนนะคะหลักสิบบนนะคะหลักหน่วยบนนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันแล้วก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่30แล้วเนาะ ใกล้จะเป็น31แล้วนะ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ช้างมาบอกหลักสิบบนนะคะ เอาอย่างนี้ค่ะเลข8นี้บวกเลข1นะคะก็เป็นเลข9ค่ะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวที่2ค่ะเอาเลข2นะคะ4บวก8ก็เป็น12ค่ะเอา2มาบวก9นะคะก็เป็น11นะคะ อย่างนี้นะคะ หลักหน่วยนะคะพี่ช้างก็เคยพูดไปว่า ขอสงวน สูตรสักนิดหนึ่งนะคะรอให้เขาออกก่อนค่ะ เสร็จแล้วหลักหน่วยนะคะก็เอา ในนี้บวกกันนะคะก็เป็นเลข6นะแล้วอีกตัวหนึ่งค่ะ อีกตัวหนึ่งบวกกันก็เป็นเลข2ค่ะท่านผู้ชม บวกกันเสร็จแล้วนะ บวกกันเสร็จแล้วก็เป็นเลข8ค่ะ อันนี้มีแค่ หลักหน่วยบนของเราแค่ตัวเดียวโดดๆนะคะ พี่ช้างถึงยังไม่บอกค่ะท่านผู้ชม สูตรที่เรา ยังไม่บอกใครแบบนี้เนาะ เขาก็น่าจะเดินยาวนะคะท่านผู้ชมก็ไม่อยากให้เขาใครเอาไปทำให้มันซ้ำกันค่ะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะนะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะเนาะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ช้างมาจับคู่ให้ดูค่ะ18ค่ะ แล้วก็จะเป็น98แบบนี้นะคะ หากว่าท่านผู้ชมชอบสูตรนี้นะเอากลับด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะต้องกลับตัวด้วยนะคะ ก็เข้าที่ตัวนี้ค่ะ เลข9บวก8นะคะก็เป็น17ค่ะ เสร็จแล้ว เลข5บวก9ค่ะ ก็เป็น14ใช่ไหมคะเลข4นี้เอามาบวก7นะคะก็เป็นเลข1ค่ะท่านผู้ชม ก็เป็น11ค่ะ4นะคะ4ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นเลข7ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เอามาบวกกันแบบนี้นะคะ ตัวนี้คำนวณเสร็จแล้วเอาเลข7เนี่ยมาวางก่อนค่ะเสร็จแล้วก็เอาเลข4เนี่ยมาบวก7อีกทีค่ะก็เป็นเลข1แบบนี้นะคะไม่ใช่บวกกันลงมานะคะ ส่วนหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยจะเป็น เอาเลข2ค่ะท่านผู้ชม เลข2มาบวกเลข4ค่ะ อย่างนี้นะคะส่วนหลักหน่วยค่ะ ก็ จะได้ประมาณนี้ ตัวเดียวโดดๆแบบนี้นะคะ ส่วนเรามาจับคู่ก่อนนะคะ อย่างนี้ค่ะอ๋อสีไม่เหมือนกันเลยนะ สีไม่เหมือนกันเลยท่านผู้ชมไม่เป็นไรละเอาตามนี้ละค่ะ ก็เข้าที่ตัวนี้ค่ะ ถ้าสมมติเราอยากให้มันเข้มอีกนิดเราก็เอานี่เลย สีนี้เลย ดูงวดที่3กันนะคะ งวดที่3ค่ะเรามาคำนวณหลัก10นะคะ1บวก6นะคะก็เป็น17ค่ะ1บวก6ก็เป็น7ใช่ไหมคะเอา7เนี่ยเอามาวางตรงนี้ก่อน เสร็จแล้ว1บวก1ค่ะก็เป็นเลข2ใช่ไหมคะเอา2เนี่ยมาบวก เลข7นี้ก็เป็นเลข9นะคะท่านผู้ชม อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วถ้าเราบวกแบบนั้นนะท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าเราบวกมาเอาแค่ นะถ้าสมมติว่าเลข2บวกเลข7ก็เป็น9ใช่ไหมคะ เลข4บวกเลข7ก็เป็น1แต่ว่าตัวนี้ไม่เข้านะถ้าเราจะบวกแบบนั้นนะคะถ้าเราจะบวกแบบนั้นอันนี้ไม่เข้านะคะ อันนี้ไม่เข้านะคะพี่ช้างถึงเอามาวางแบบนี้นะคะ หลักหน่วยนี้นะคะก็เอาตัวนี้มาบวกกันนะคะ เลข0บวก0นะคะ0บวก0ก็เป็น0ค่ะ เอาเรามาจับคู่กันค่ะ งวดที่เพิ่งออกไปนั้นนะคะท่านผู้ชม ก็เข้าที่ตัวนี้นะคะ มองเห็นไหมคะไกลไปไหมเนี่ย นี่ มาดูว่าที่จะออกกันนะคะท่านผู้ชม พี่ช้างก็อธิบายตั้งแต่หัวคลิปนะคะแต่บางท่านก็อาจจะไม่ได้ฟังนะคะเดี๋ยวพี่ช้างจะขอพูดย้ำอีกทีนะคะ จะบอกย้ำอีกทีว่าหลักสิบนี้พี่ช้างจะคำนวณ แล้วก็บอกการวิธีการคำนวณนะคะแต่หลักหน่วยนี่พี่ช้างยังไม่บอกนะคะขอให้เขาออกก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน หรือขอให้เขาออกก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาบอกกันนะคะ มาคำนวณต่อเลยค่ะ เลข9นะคะบวก9บวก9บวก0นะคะก็เป็นเลข9ค่ะท่านผู้ชม เสร็จแล้วเอาเลข6นี้บวก9ค่ะก็เป็นเลข5นะคะเอา5ตัวนี้ไปบวก9ตัวนี้อีกทีนะคะก็เป็นเลข4ค่ะท่านผู้ชม นะ ก็เป็น4ค่ะเราต้องเอา2เอาตัวนี้นะคะไม่ใช่เอาตัวนี้นะ ต้องเอาตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะ ต้องเอาตรงนี้นะคะหลัก10แต่เราต้อง กลับเผื่อนิดหนึ่งนะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยก็จะเอาตัวนี้มาบวกกันค่ะ ในนี้บวกกันเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็น8นะคะเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งนะคะบวกเสร็จแล้วก็จะเป็นเลข8เช่นกันค่ะ แล้วบวกกันนะคะ บวกกันนะคะ หลักหน่วยบนของเรา ได้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเสร็จแล้วเรามาจับคู่กันค่ะ แล้วเราก็เอาตัวนี้ กันเผื่อนิดนึงนะคะท่านผู้ชมตัวนี้นะคะกันเผื่อนิดนึงค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็เอา มันไม่มีที่วางแล้วเราก็วางตรงนี้เลยนะคะ ขอเป็น3ตัวก็แล้วกันนะคะ เราต้องหัน ตัวเลข6เนี่ยเอาเป็นเลข9แบบนี้นะคะ หากว่าท่านใดเชื่อใจช้างนะคะว่าสูตรนี้มีที่ไปที่มาแน่นอนนะคะก็เอานำไปใช้ได้เลยนะคะ ท่านใดไม่เชื่อก็ยังไม่ต้องเอาไปก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสูตรพิเศษนะคะท่านผู้ชมที่ช้างเอามาให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมจะหาตัวที่เอามาใส่นะคะที่ในชุดนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ช้าง ลองเขียนดูค่ะ เอาอย่างนี้ค่ะเอาอย่างนี้มาใส่นะคะ โอ้ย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  สมมุติว่านะ เราชอบคู่ไหนเนาะ ความจริงมันมีแค่3ตัวนี้เองนะคะ สูตรนี้นะท่านผู้ชมเขาไปตรงกับ ที่ ในความฝันก็แล้วแต่หรือว่าในอะไรเซ็กเซนก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมพูดง่ายๆก็คือ อ่ะ เอาซื้อติดตัวเก่าไว้ก็แล้วกันนะคะ หาซื้อที่ติดตัวเก่าไว้ จะเป็นล่างหรือจะเป็นบนก็แล้วแต่นะคะ3ตัวบนที่งวดที่ผ่านมานี้ก็เขามีเลข6เลข9เนาะ เราก็ต้องหาติดไว้นะคะเพราะฉะนั้น ก็ เราก็ต้องเอาเลข9มาใส่ตัวนี้บ้างนะคะท่านผู้ชม มันมองเห็นไหมนะ เอาเลข9ใส่ตัวนี้บ้างนะ เสร็จแล้วก็ เอาตัวนี้เอา3 4ตัวนี้เขาก็เด่นอยู่แล้วนะท่านผู้ชม3 4ตัวนี้เอาไปจับคู่กับตัวนี้นะสมมุติว่าอย่างนี้ค่ะ4 6 0 4 6 5 4 6 2หรือ4 6 1อย่างนี้นะคะ หากว่าเขามาตรงๆนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องไปกลับกันนะคะ หากว่าท่านผู้ชมไม่มั่นใจว่าเขาจะมาตรงหรือเปล่าเราก็กลับอีกตัวหนึ่งเราก็เอาหาตัวหลักร้อยเนี่ยเอามาเล็งใส่เลยนะคะท่านผู้ชม สมมติว่าตอนนี้เขาเป็น46ใช่ไหมคะเราก็เอา0ใส่5ใส่2ใส่1ใส่แล้วก็กลับตัว แล้วก็6 4แล้วก็เอา0ใส่5ใส่2ใส่ อย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องกลับเยอะมากมายขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวช้างลองจับให้ดูค่ะ อย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมที่ช้างลองจับคู่ให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะมีประมาณ42ตัวไม่ต้องกลับอะไรสักอย่างเล่นตรงๆนะคะอันนี้หาว่าชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ ลองดูนะคะลายตาหรือเปล่า ไกลไปไหมเนี่ย69อันนี้96นะโซนหลักร้อยเนี่ยเราก็เอาไปจักใส่แบบนี้เลยจักยาวเลยนะคะตั้งแต่เลข3ที่เราสงสัยนั่นแหละค่ะเลข3ก็ชนกันใช่ไหมคะเลข3เลข0เลข5เลข1เลข2เลข7เลข9นะคะมีแต่เลข8ไม่ได้เอามาจับให้นะคะ ในนี้ที่ช้างจับแบบนี้ ท่านผู้ชมไม่ต้องเอาทั้งหมดก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมชอบตัวใดตัวหนึ่งก็เอาแค่ตัวนั้นไปนะคะอันนี้จะเป็นคู่ที่96เนาะเรามาดูที่4 4 6หรือ64กันนะคะเนี่ย46หรือว่าจะเป็น64นะคะ ก็ช้างก็เอา เลข3เลข0เลข5เลข1เลข2เลข7เลข9นะที่เอามาวางเป็นหลักร้อยนะคะ อันนี้ก็ที่เอามาวางเป็นหลักร้อยค่ะ ท่านผู้ชมลายตาไหมคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็น49นะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น94นะคะเสร็จแล้วก็เอาตัวที่เราสงสัยเนี่ยเอามาวางด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องกลับอะไรก็เล่นตรงๆแบบนี้นะคะที่ในนี้สูตรนี้เขายังเดินต่อก็อยู่ในนี้แหละค่ะพี่ช้างว่านะคะส่วนหลักร้อยเนี่ยช้างก็จับมาวางไว้ทุกตัวแล้วเหลือแต่ เลข6กับเลข8นะคะที่ไม่ได้เอามาจับคู่ให้นะคะแล้วก็เลข4เท่านั้นเองหากว่าไม่ชอบเราก็เอาแค่นี้ก็พอค่ะเดี๋ยวเรามาพบกันอีก2ตัวบนชุดนั้นนะคะงวดนี้จะชนกับสูตรนี้หรือเปล่านะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีอีกสูตรคือ2ตัวมาตัวนะคะเดินยาวมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพี่ช้างจะมาแถมอีกตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะแถมอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพี่ช้างแถมให้ค่ะ แถมให้ตัววิ่งนะคะเลขวิ่งเลยนะ แถมเลขวิ่งนะคะเอาตั้งแต่งวดนี้เลยนะคะ เลข8นี้ บวกเลข3นี้นะคะ8บวก8เป็น16ค่ะบวก3เป็นเลข9นะคะอันนี้จะเป็นเลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมเลขวิ่งนี้พี่ช้างก็เอามาวาง นี่จะเป็นเลขวิ่งนะคะ8บวก8เป็น16บวก3เป็น9นะคะเฉพาะงวดนี้นะก็เข้าที่ตัวนี้เห็นไหมคะก็ตรงกับหลัก10นะคะ แล้วมาอีกตัวหนึ่งค่ะ9บวก9ค่ะก็เป็น18ค่ะเอา8มาบวก3ค่ะ ก็เป็นเลข1นะคะ นี่จะเป็นเลขวิ่งนะคะ ก็มาตรงกับ หลัก10เช่นกันนะคะท่านผู้ชม แล้วมาอีกงวดหนึ่งค่ะ อีกงวดที่3นะคะ เลข9บวกเลข1ค่ะ9บวก1ก็เป็น0นะคะแล้วก็มาบวก0อีกทีก็ยังเป็นเลข0อยู่นะคะ ส่วนงวดนี้ก็จะเป็นเลขวิ่งที่ เลข0ค่ะ ก็ยังมาตรงกับหลักหน่วยนะคะ สูตรนี้นะที่จะออกนี้ค่ะ2บวก9ก็เป็น1ค่ะ1บวก5ก็ยังตรงกับตัวนี้นะท่านผู้ชม นี่จะเป็นเลขวิ่งของเรานะคะ นี่นะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะเลขวิ่งตรงกับตัวนี้นะคะส่วนงวดนี้ตรงกับตัวนี้ส่วนงวดนี้ไปตรงกับหลัก10นะคะ ส่วนงวดนี้ก็ไปตรงกับหลัก10นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็มีประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ